โอเค สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำมาของเล่น Food Grabbing Game นะ เป็นของเล่นที่ว่าแย่งกินเม็ดอาหารกันนะครับ เป็นลักษณะรูปคล้ายฮิปโปนะ ชุดนี้ก็เป็นของเล่นแผงนะ ผมหาซื้อมาจากของเล่นแผงนี่แหละ มันเลยเย็บแม็กเป็นอย่างนี้อะ ไหนเนาะอ่ะ เดี๋ยว มีสกอตเทปแปะด้วยเด้อ แปะยากสักนิดนึง ได้ อ่ะ อีกทางนึง ไหนลองดูข้างในที่ว่ามีอะไรบ้าง โอ้ มีคู่มือครับ เป็นภาษาอังกฤษนะ แล้วก็วิธีการเล่น อ่ะ ทำไมดึงออกมายากอย่างเลย โอ้ มันเป็นทั้งชุดเลยนี่ มันเป็นทั้งชุดเลย ไหนเนาะ แกะ โอ้ย กล่องก็ทำมาคับเหลือเกิน อ่ะ หมดแล้วครับ มีเป็นชุดมันอย่างนี้นะ มียางให้ด้วย โอ้ ต้องปลดยางนะครับ เนี่ย ปลดยางออกนะ ไม่งั้นมันจะกดไม่ได้ เป็นยังไง โอ้ มันยื่นอย่างนี้ โอ้ ยื่นอย่างนี้ อ้าว ทำไมตรงนี้ค้าง โอ้ โอ้ กดอย่างนี้ เอ้า ตัวนี้ปากมันต้องกล้า อ้าสิครับเนาะ ใช่ไหมล่ะ หรือเปล่าเนาะ อ่ะ เดี๋ยวลองมาให้เด็กๆเล่นกันดูบ้างนะครับ ว่าเป็นยังไงดีกว่านะ
เฮ้ยของผมกับสีส้ม
เดี๋ยว
อยากให้ฝอยเอา สีเหลืองให้ฝอย สีเหลืองแล้วก็ ใครจะกินสีขาวใครจะกินสีขาวอะไร อะไรใครจะกินสีขาว ใครจะกินสี
ครับ ของเล่นชิ้นนี้ก็เหมาะให้น้องๆเด็กๆนะ เราไปเล่นแข่งกันได้ต่อกัน2คนนะครับ แต่ถ้าเรากินเม็ดหมดนี้เราก็ต้องพลิกนะ ไงครับ พลิกให้เม็ดมันไหลออก คือออกมาทางนี้นะครับ นี่ไง คือแล้วมันก็จะอยู่ตรงกลางเหมือนเดิมครับ แต่ผมติดใจก็ตรงเดือยนี่แหละนะ แล้วไม่รู้ว่าเขาให้มาทำไมนะ แต่มันกดแล้วเอาเม็ดออกไม่ได้อะ มีมาให้สองข้างด้วย ไง ผมกดแล้วมันเอาเม็ดออกไม่ได้นะ ติดใจก็ตรงนี้แหละ อ่ะ ชุดนี้ก็ลองไปหาดูตามร้านค้าทั่วไปนะครับ เป็นของเล่นแผงนะ คลิปหน้ากลับมาพบกันใหม่อีกนะครับ